เกิดมาเป็นจังได้นี่ นี่สองดอกตั้งเจอเธอนี่นะ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม มาพอกันกับลมหนาวครับมื้อนี้ อุ้ยลมหนาวพัดมากอุ้ยฝุ่นได้ยินเสียงบ่ครับ
มื้อนี้หนาวเป็นพิเศษเนาะแต่ว่าติ่งก็เริ่มแห้งไปแน่แล้วครับผมเพราะว่าลมมันมาครับฝ่าลมด้วยครับผม
เมียนครับ เมียน เมียนครับผม
สองบ่าวนึกว่าฝนสิตกครับผม แม่นบ่ล่ะบ่าวก็จัง
ที่ใด แต่ก็มืดมานำเด้
คือจังครึมๆเนาะ
เออ ทั้งคืมทั้งทั้งลมบานนี้
เอา เอาลองลุ้นเบิ่งครับผมสิเป็นฝ่าลมหรือว่า
ฝ่าฝน
ฝ่าฝน
บางเถื่อก็มาพร้อมกันนะครับทั้งลมทั้งฝน
แม่นครับผม จังสันก็สิได้อยู่ต่อเด้ครับผม
เมียนครับ
สองบ่าวยังอยู่พิกัดเก่าไม้เดิมครับผม
อำเภอแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่ของเราก็ครับผมพี่ครับ
บ่าวต้นดาบ่าวพุ่มนะครับผม
ไห่เบาพุ่มมาเบิง ย่างบ่เห็นอยู่ครับเนี่ย อุ้ยดอกบางงามหนึง
เฮ็ดบังตาครับผม
ไม่ไม่บางตา <laughs> เห็นบางตาแนวใด หุ่นอีกดอกนึง ต้นเครื่องที่หุ่น
โอ้โหแจ็คเซอร์บ่เบานี่
อันนี้เซอร์
เซอร์
ตาเซอร์
<laughs> ผมเป็นฝรั่งนี่ เธอตาเซอร์
อืม บางงามเลย
ยังงามๆอยู่ครับผม อ่ะลองไปลุ้นเบิ่งครับผมมื้อนี้สองบ่าวสิมันตาหน่อยบ่ครับมื้อนี้ก็เลาะข้างทางคือเก่าข้างทาง
เมียนครับ
ข้างทางคือเก่าครับผม
ขางทางกับโปรใช่ว่าติดตามนะครับพี่น้องกระสูงคือเก่าครับ
ครับผม
ไปไปลุ้นกันบ้างครับ
ดอกงามงามครับ
กำลังเป็นจูมเลยครับ
เบิ่งครับเบิ่งอีหยัง
พี่ อุ้ย
อาด
ดีนะที่มีใบไม้หน้าแตกซื่อๆ
ถ้าเปิดพอแนวอื่นติ
ปล่อยแลนก่อนเลยเดี๋ยวนี้ พูดในจูมนึง
ใส่
นั่น โอ้ยมันคือดอกไงถึงน้องมัน พี่ ไปใบไม้ก็มีอีกครับนี่
แม่นครับผม
อุ้ย
ยังได้อยู่เนาะ
ได้ครับนุ่น
เอาไปแกงครับผมเป็นเห็ดแห้งครับผม
ดอก เนียนครับคือจังเขาอบมาแล้วนี่
แม่นครับอ่ะได้อยู่
อีกดอกนึงครับ
หน้าใหม่เบิดล่ะครับผม
เมียนมันอยู่ทั้งคู่สูงเนาะ
แม่นครับ
ว่าท่านเตรียมต่ำกับบ่ต่ำนี่นี่สูงคือกัน อุ้ย
โอ้ย
อุ้ยอุ้ย
โอ้ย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 ้
อุ ย
พูดน่ะ โอ้
แม่นหนาฝนเล่นหนาหนาวนี่ไหม
ว้าว
อุ้ยมันไงครับ พี่พี่
โอ
อุ
้
้
ย
ย
พูดน่ะ
พี่
โอ้ย
อุ้ย
พูดน่ะ พูดพูดพูด
มันไงครับ
โอ
อุ้
ย้
ยหุ่นดอกนึงอยู่เทิงมานี่
พูดน่ะ
จากหนาฝนจากหนาหนาวดอกข้าวนี่มั้งเนี่ยอุ้ย อืม มีแต่ดอกงามๆหลังบ่แตกเลยครับ
พูดน่ะ อ่า โอ้ยเสียใจเฮ็ดหน้าหนาวครับผม
นี่ครับ อยากเกลียดเจ็บท้องกับบ่ได้มาเนาะ
แม่นครับผมเจ็บ แห้งครับผมโอ้
อุ้ย
ย
ดอกงามแห้งครับนี่
โอ้ย
เห็ดเดือนพฤศจิกายนเด้อครับนี่
เจ็บท้อง หน้าแตกเบิดแล้วครับผม
มันถึกแดดเนาะ
แม่นครับ
ถึกแดดถึกลมครับแต่งามครับนะ
คือเศร้าแต่ละเบ้า แต่ละดอกนึง
พูดได้ว่าขางทางบ่ได้ปีน เพราะต้นคอเทียง ไปห่มในกระเพาะห่มในกระเพาะครับนี่
อืมมีแต่ดอกงามๆครับผม
เมียน
อ่ะมีอีกครับผม
เขียนว่ามือหิน
เขียวปลาคาบนิ้นครับผม
โอ้ยปากคาบดินเนี่ยปากคาบดิน ดินทั้งเครื่องนี่ เริ่มเริ่มสีแห้งแล้วเนาะ
แม่นครับผม
นี่นี่ห้องมีสี่ดอก
ไผงามบ่
งามอยู่เด้ ดอกจุ่มๆก็มีดอกกำลังกะงะก็มี
แม่นครับผม
มีดอกนึงอันนี้ดอกบาน บานแต่ดอกแข็งดีเด้
งามคักเนาะ
อืมพี่
ใช่ล่ะ
มีดอกจูมมีมีดอกบาน ก็ตอนนั้นบานงาม อ่องขาวเป็นเดินอยู่
โอ้ย ป๊าดมีแต่ดอกงามๆครับ
ตัวนี้ก็กำลังงะ
นี่ล่ะ
สองจูม เห็นไหม อืม ทั้งบานทั้งจุ่มเลย
อ่ะนี่ครับผม
อุ้ยสองดอกเหมือนกันนี่
ป๊าด
นี่แต่บานงามๆเนาะ
แม่นครับ ได้อยู่ครับ ได้แล้วเปล่า อย่างนำบาพุ่มมาสักคน
โอ้นั่นนี่ดอกหนึ่งดอกงามเลย
ไป
ดอกบานเนี่ย ใช่ปะ
โอ้
โอ้นั่นยังมีจีหน่อยก็มีอยู่
แม่นครับผม
ตัวนี้ดอกนึงครับ ไหนบ่นอนนี่
ไอ้ได้งามเลย อะไรดิ นะโอ้ย
อุ้ย
อืม
อุ้ย ทองยังดีติดแดงครับผม
แม่นครับผม
งามแห้งดอกนี้ อุ้ย นี่คือดอกงามตัวนี้
อืม
อุ้ย ใส่หมองไหนนอบ้านนี้
โอ้ยถือพี่น้องได้เจ้า
<laughs> มองคิดว่าฝันมาสิออกหลายปะนี้
แม่นครับ นะ
หุ่นโฮมเทิงเห็นไว้อยู่ห้าดอก
ใส่ละเบา
นั่นก็น่าเจ้าละ
สักดอก
ห้าเห็นไว้ห้า
งามปะ
งาม นี่นี่เห็นบ่ นี่มีไปยุ่มนี่สี่ห้าดอกดอกอ้ยู่เทิงคนอีก
โอ ย ดอกบักงามนะครับผมคุณน่ะ
นี่ นี่อุ้ยพี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดอยู่เทิงอุ้ยดอกกำลังงามครับผม
คุณน่ะอุ้ย เรียงแถวดัดฟาดเลยครับผม
อืมมาเนี่ย มาเบิ่งซอยกันเด้อครับนี่ เห็ดอีหยังคือมาออกงามนี่ ตัวนี้บ่ได้
เหนียวห้องหมัวครับผมยังไง ว่าสิ
ได้ปะ
ไหนล่ะ
หน้าเพิ่นแตกเบิด
ใส่อยู่ดิ
แต่ท้องเพิ่นขาวครับ
เอาไปกินบ้านครับผม เอาไปขึ้นบ้านใหม่ครับ
เนียน สองดอกครับ ได้เบิดเลยนี่ดอกแข็งๆขนาดเลยครับ
เนียนครับ โอ้ย
นี่ ท่านได้เบิดเด้
ให้
มาเอาดอกอีกก่อน โมเมน เป็นหมอมันเพิ่ง มองบ่ออก แต่ว่าเห็นเครื่องดอกนึง
งามเนาะ
งาม นี่
ยังมีอีกครับ
ดอกนึง
อืม
สองดอก แต่ดอกติดกัน
ออกคักออกแน่เนาะ
อืม แม่นบ่เพราะแม่น
คิดว่าจะออกวันนี้ครับ
นั่นแม่นนี่ดีเนี่ยโอ
โอ้ย
้ย โอ้ยพี่ มาดนะ อุ้ยผมนี่เห็นบักหลายดอกเด้อครับนี่
มาครับมานำมาเบิ่งครับผม
หมวกตัวนี้ก็ที่เต็มแล้ว
นั่นนั่นครับผม
เฮ้ยเห็นบ่ นี่จะดอกงามๆสองสามดอกแล้วครับนี่
อืม
ยังมีอีกครับ
ของเจ้ามีอีกบ่
นี่เป็นทุ่งแบบนี้
จุ่มน้อยก็มีอยู่ครับผม
นั่น หน่อยพูดเอาไปได้ครับ
ไป แค่ดอก
สองจุ่ม เห็ดเหนียงก็มาออกช่วงหน้าหนาว
สีเป็นกามได้เปล่า
แม่นพี่ดอกนึง อุ้ยดอกน้อยก็ยังมีอยู่มั้งคุณ
แม่นครับเป็นจีเป็นจีอยู่
แม่น นี่ ปลูกไว้กัน อุ้ยลม มันคือลมแห้ง
เวลาสองบาวนี่
เปลี่ยนหมวกใหม่แล้วครับหมวกตัวนั้นก็เต็มแล้ว
บ่คิดว่าเห็ดสิออกหลายปานนี้ครับผม
แม่นกระต้าก็เต็มหมวกก็เต็มไปหมวกนึงแล้วครับ
แม่นครับ
เพราะว่าฝนตกมาหลายมือแล้วครับก็บอกคิดว่าฝนจะออกหลายปานนี้
ครับ
ก็เลยเอามาตาเดียว
อ๋อ
อ๋อ
อืม
อืม ท่านได้เบิดดิไหน อีกสองดอกพุ่นต้นนะ อืม ว่างหมวกก่อน
สามเหนียวมีจุ่มพร้อม
สอง ไหน อ๋อนี่บอกอุ้ยพี่
ผู้ดำปุ้ย
อุ้ย
ได้ได้อยู่
ได้อยู่ได้อยู่ นี่ นี่
ได้
ได้เบิด
โอ้
อุ้ย มันน่าฝนคือบวกอะไรปะนี่เนาะ
แม่นครับผม คือเพิ่นมักแบบนี้เนาะ
แม่นดินเพิ่นสิกำกามสิแห้งก็บ่แห้งสิเปียกก็บ่เปียกเนาะ
ครับ ข้างล่างมีอีกบ่
คิดว่าน่าจะแต่ต้องลองหาดีๆว่านั่นนี่ดอกนึง ยังดอกงามอยู่เด่น
เพียงใด
ผู้ยังเทิงก็มี ก็บ่ใช่ว่าสิเปียกได้แต่ดินนี่ก็เลย
แม่นครับ
นั่นสิแห้งไปแน่ล่ะ
ใช่ล่ะ คือจังเจ้าเห็นนี่ดิ
ดอกนึง อยู่ทางพุ่นก็มี
ได้บ่
เนี่ยแต่ว่าเขาบ่ได้มาสามดอกนี่แห้งเบิดเลยนี่
แม่น อยู่ไสล่ะ
นี่ที่ดอกนึงดอกตูม พุ่นอีกดอกนึง อุ้ยดอกน่ะแห้งเบิดนะ
โอ้ มีแต่จูมครับผม
แห้งเบิดพุ่นแมนเบิดเลยแห้งเบิดนะ
อืม ครับ
ไม่เนี่ยพี่น้องเอ้ยพุ่น พี่ครับพี่พุ่นพุ่นนะพุ่นปาด
<laughs> โอ้ย
สุดยอดครับ
ไปจังใดล่ะบาด
จริง
เอาจังใดเอาผีก่อน
แมนไหม
โอ้ย
พี่ อุ้ยมันออกได้ออกดีครับ
เอื่อยก็บ่มานำเนาะ
แมน
เอาแน่นนี่นี่นี่
อืม
ไปเลย โอ้ยเลี้ยงแถวเลยสายป๊า
แมนครับผม
ด
พี่พูนไปหอดพูนพูนล่ามมือหอดทึ่ง
โอ้
พาด
ดินยังสุ่มเสื่อนอยู่เด้อครับผม
แมนครับ ถึงหนาที่แตกแต่ว่าท้องขาวขาวครับผม
แม่นครับผม ยังได้อยู่ครับ
โอ้ตัวนี้เพื่อนอันนี้แล้วกูแห้งโพด
บ่ได้บ่
นี่ตัวนี้ได้อยู่
นั่นละเป็นยังไงล่ะบาด
นี่ตัวนี้โอ้ทีเด็ด สองดอกสามดอกหมดตัวนี้
โอ
โอ้้
ย
ยโอ้ยตัวนี้บ่ได้นั่น
หูโขบเลยครับ
นี่ตีน้อยเนี่ย
แม่นครับ
อีกจุ่มหนึ่ง
มือไม้ครับมือไม้
อีกจุ่มหนึ่ง หมุนถึงทั้งยังไม่อีกเด้
ไหน
พูดพูดพูดจุ่มจุ่ม
โอ้ได้ครับ โอ้โอ้โอ้
นั่นนี่ไงซ้ำ
มีบ่
เดี๋ยว ฟังเบิ่งก่อน ต้องมีละ นี่แหละครับ บอกคิดว่าฝันมาสิออกหลายปะนี่ครับผม
อย่าตาสองบาวเด้อครับผมว่าเอามากระตาเดียวครับผม
เมียนครับ ในใจหมวกน้องครับใครอยู่มีหมวกพี่น้องไง
ครับผม ป๊าด
อลังการงานสร้างคือเก่าครับผม
เห็ดก็ยังงามยังได้เก็บอีกเป็นอาทิตย์อยู่เนาะบ่าวเนาะ
อุ้ยเดี๋ยวเก็บอีกโดนครับเพราะว่าดินดินเปียกแห้งครับตรงเนี้ย
พื้นดินซุ่มแห้งครับผม ครับ
ซุ่มแห้งเห็ดกออกมาเรื่อยๆครับก็ยังหนาบ้านให้แตกเนาะ
แม่น อืม
มีมีมีดอกแตกในจักน้อยครับผม
แต่ว่ากับบ่ปานใดเนาะ
แมนครับ
แต่ว่าก็ยังออกเรื่อยๆอยู่ครับผม
แมน
บ่นะความหมานป๊าด
แหม อุ้ยสุดยอดครับผม
อลังการความหมานครับผม
เต็มสองหมวกครับในเต็มใต้จนพูดจุ่มกุ้มครับผม
ครับ เอาละครับผมสำหรับคลิปนี้บ่าวพุ่มกับบ่าวต้นก็ขอฝากความหมานไว้ทั้งเบิด สามอย่างครับผม
นี่ครับผมทั้งตาทั้งหมวกครับผม
แมนครับผมอุ้ยเรียกได้ว่าหมานจัดๆเลยครับผม
แม่นครับจังๆเลยครับผม
ครับผมเอาละครับผมสำหรับคลิปนี้บ่าวพุ่มกับบ่าวต้นก็ขอขอบคุณพี่น้อง ทุกการไลค์ทุกการแชร์และก็คอมเมนต์ครับผม
แมนครับผมเอาละครับผมสำหรับคลิปนี้สองบ่าวก็สวัสดีตัวลากกลับบ้านก่อนครับไม่พอกันคลิปหน้าคลิปใหม่ครับผมสำหรับคลิปนี้บ่าวต้นสวัสดีครับ
บ่าวพุ่มสวัสดีครับผม
ฮักแน่หน่อยฮักนานๆเด้อครับผม
ครับผม ครับไป
จะว่าหนาหนาวจะว่าหนาฝนแล้วครับออกกำลังการแห้ง
ครับผม